ชายหาดที่ตะโละกาโปร์ที่ยะหริ่งปัตตานีครับเรามาเจอ ช่างทำเรือประมงพื้นบ้านนะครับสลามอะลัยกุมครับแม่
สวัสดีสลาม
ครับเออไม่ทราบชื่อแบอะไรครับเนี่ย
แบการิงครับ
แบการิงนะครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำทำเรือ
ทำเรือ
ทำทำทำคมเรือกงเรือ
เรือ เรือ อ๋อนี่เป็นโครงเรือนะครับเป็นขั้นตอนการทำโครงเรือนะครับเรืออันนี้เป็นกอและด้วยไหมเขาเรียก
คมเรือ แล้วก็ก็เละท้ายตัด
กอและท้ายตัดโอ
ครับ
้ กอและท้ายตัดกับ ไม่กอและท้ายตัดต่างกันยังไง
อันนี้ อันนี้เมื่อเมื่อต้องต้องเป็ด
อ๋อ
ทองแบงด้วย
ท้องแบนด้วยอ๋อแต่เขาจะนิยมกอและท้ายตัดมากกว่าใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ใช่เพราะนี่ใช้ลูกน้องประมาณสามคนสองคนเขาออกได้แล้ว
ก็ออกได้แล้ว
ถ้าเราเขาเล่นใช้ลูกน้องสี่คน
โอ
สี่คนห้าคนใช้ลูกน้องเยอะ
้ ใช้คนเยอะกว่าถ้าเป็นกอและธรรมดานะครับ
ครับผม แล้วลำใหญ่ด้วย
อืมอันนี้เรือนี่ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขนาดituกว้างสามเมตรยาวสิบสองเมตร
กว้างสามยาวสิบสองเมตรนะครับอันนี้ถือว่าเล็กกลางหรือใหญ่ฮะอย่างเงี้ย
นี่ กลางแล้ว
กลางแล้วนะครับ ใช้เวลาทำตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงพร้อมลงทะเล
แล้ว ปีปีหนึ่ง
ปีหนึ่งกว่าจะเสร็จนะครับ
ว่าว่าจะเสร็จลำหนึ่งใช้ปีหนึ่ง
แบร์ทำคนเดียวเหรอฮะ
คนเดียวถ้าของหนักๆใช้ใช้ลูกชายมามาเป็นลูกน้องด้วย
โอ้ให้ลูกชายมาช่วยด้วยแต่ว่าหลักๆก็คือทำคนเดียวทำไปเรื่อยๆ
แต่ก็เรื่อย
อ๋อครับผมอืมทำเรื่อยๆแล้วเอ่อราคาตอนนี้ลำหนึ่งเท่าไหร่ครับทำ
ลำเนื้อถ้า ออกมาสวยจะแสน
หกแสน หกแสน
จะแสนถ้าออกมาสวยนะ
อ๋อรวมค่าเขียนลายเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผมอืมแล้วถ้ารวมค่าเครื่องด้วยเท่าไหร่ฮะ
พอลงลงทะเล หลานห้า
รวมค่าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเรือกอและกว่าจะได้แต่ละลำนะครับนี่เนี่ยเราดูนะฮะ กว่าจะเสร็จนะครับ เอ๊ะเราดูแล้ววิธีการทำเนี่ยเขาก็ยังเป็นแบบ เอ่อ มีเครื่องจักรก็จริงแต่ว่าดูว่าน้อยมากเลย
ก็จับมาที่ใช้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 น้อย
ใช้ใช้น้อยเลยนะฮะใช้มือใช้ขวาน
ใช้ขวาง
ถากเอา ใช่ไหมเขาเรียกถากใช่ไหมฮะ
ครับผม
เออแล้วแบร์ทำเรือมานานกี่ปีแล้ว
ประมาณหกปีแล้ว
หกปีแล้วนะครับไปเรียนรู้มาจากไหนยังไงฮะ
จะพ่อ
เรียนรู้มาจากพ่ออ๋อพ่อเป็นช่างทำเรือด้วย
พ่อพี่ชายต่อเรือ
ครับอืมพ่อเป็นช่างทำเรือด้วยแล้วช่างทำเรือในตะโละกะโปหรือที่ยะหลิง
ตอนนี้มีคนคนคนเดียว
เอามีคนเดียวเลยตอนนี้เหลือคนเดียว
ที่ที่แหลมโพพี่ชาย
ครับ
ที่แหลมโพสองคน
ครับ
ที่แล้วก็โพโพคนเดียว
โอ้ โอ้โห ต้องอนุรักษ์แล้วจะมีคนสืบทอดต่อหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้สองสองลูกชายอยู่
ครับ
สองลูกชายอยู่
แล้วคนที่เขียนลายสวยๆเนี่ย
ปงเอง
แล้วคนเดียวเขียนเองเลย
เออตำเรือเองวะลายเอง
วาดลายเองด้วย
อ๋อ
โอ้ แล้วปกติอาชีพทำเรืออย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าออกเรือหาปลาด้วยครับ
ไม่พอดีอันนี้ปาจิเสริม
อันนี้อาชีพเสริมหรอกนะอ๋อปกติไปหาปลา
จิเสริมปกติป้าแต่เวลาลูกไม่มีลูกน้องปออกทะเลด้วย
อ๋อ
อันนี้เป็นอาชีพเสริม
ครับนี่แค่อาชีพเสริมนะครับอืมโอ้โหก็เลยปีหนึ่งกว่าจะเสร็จลำหนึ่งนะครับแล้วลูกค้ารอไหวเหรอฮะ
ไม่อันนี้ผมทำทำขาย
ทำขาย
ทำขาย
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ความต้องการเรือกอและท้ายตัดเป็นไงมากขึ้นหรือว่าน้อยลงหรือ
น้อยน้อยตอนนี้ปลาปลามีน้อย
อ๋อ ปลามีน้อยแล้วในท้องทะเลอืมครับอ๋อเรือที่ทำไปเนี่ยเคยมีคนจ้างไกลสุดอยู่ที่ไหนฮะ
วันนั้นที่สงขลา
สงขลานะครับอ๋อโอเคครับนี่เรือกอและนะครับท้ายตัดนะ อีกอาชีพหนึ่งนะ <laughs> เป็นอาชีพเสริมนะของเอ่อที่ ตะโละกะโปที่ปัตตานีนะครับ